ออกละไม่วิ่งละอดแดงเาะวิ่งเรวิงเบบี่ฟักเลยเบรอนเออรอรู้คะนยวิ่งไปตับงแงเก็บเลยเออตอนเปลี่ยนไว้ต้งยากนหมัมันจะมาดูเทมั้งนั่งไงมันเอาเทสอะรมาดูรอรอเอาพันรอเันวิ่งรอเลักับน้อ้าเอ้าเอาเอาเอ้าเอ้าเอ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 ้าเอ้าเอ้าเอ้้าเอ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 าเอ้าเอาเอ้าเอ้าเอาเา เรไปลรไปลรไปลไปสองพันอีกวิ่งสองเลยก็ไ้อาผมเอาผมมุดปึผมมุดผมมุดเอ้ยไอ้เีตั้งเครื่องปังกูแมวไอ้ควายเอ้ยหัวมุดฮึบคว้าโไอ้เหี้ยหัวมุดตึกไอ้ไ่มันตึกอันได้อัได้ได้ก็มาตีนักบอล Annihilation. annihilation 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 annihilation

这里面还有我什么？Annihilation. 哦，妈呀！我这把牛逼了。我凉起来了。Annihilation. Annihilation. Annihilation. Annihilation.

I am in motivation.